เกาะอูคือเก่ามันเกาะ อูอีล่ะ
ครับก็เป็นคลิปที่ เอฟ ซี ชายน้อยนะครับเพิ่นส่ง ปัญหามาให้เบิ่งนะครับ ปัญหาเขาอันดากว่าซั่น ว่าสิแก้แนวใดนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็กำลังซ่อมรถอยู่นะครับก็ถือโอกาสเอาช่วงเวลาซ่อมรถนี่ละมาถ่ายคลิป ตอบปัญหาพี่น้องไปนำนะครับ เอ่อจากคลิปนะครับที่ได้เบิ่งไปแล้วนะครับ ก็เป็นจังหวะนะครับที่เอ่อเฟื่องเฟื่องที่ออกมานะครับ บ่บ่สม่ำเสมอนะครับ พี่น้องครับ มีจังหวะที่ ออกมาเป็นทานะครับคล้ายๆมันมัน มันถาอหยังจักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นก้อนใหญ่ บัดเทื่อนี่พอมันก้อนใหญ่แล้วมันก็ ออกมาบ่ได้นะครับ มันก็สิมาคาอยู่แถวบริเวณก้น เพราะอันต่อมานะครับ บางจังหวะที่มันมีแรงดันส่งก้อนที่มันค้างอยู่แถวนี้ออกมาได้ ก็ ดีไป มีจังหวะที่มันบ่มีแรงส่งออกมาแล้วมันอัดเข้าไปเรื่อยๆมันก็สิไปเต็มอยู่ใน เอ่อตู้นวดนะครับ พี่น้องครับก็เป็น เอ่อปัญหาใหญ่คือกันนะครับ กำลังที่ใช้แรงเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็แรงแรงแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหามันนะครับ พี่น้องครับ ปัญหามันก็มันก็ต้องมาจากจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือปากมันครับ บัดเวลา อันนี้ก็น่าสิเป็นใส่เกี่ยวดันมานะครับเนาะ บัดเวลา เกี่ยวดันบางลูกนะครับ มันมันสิบ่เรียงตัวเข้าเข้าไปนะครับ พอมีเอ่อเข้า บางเทื่อนี่ก็มันสิ ชะลอซะก่อนท่าหมู่ ซะก่อนก็มีนะครับ เวลาเราเกี่ยวเข้าเข้าไปท่าหมู่ให้ก้อนใหญ่ๆจั่งเข้าไปเทื่อเดียว บางเทื่อนี่พอมันก้อนใหญ่แล้วมันก็ เข้าไปมันก็ใหญ่คือกันนะครับบางเทื่อนี่มันออกมันก็ต้องออกใหญ่ บางเทื่อมันก็ไปคาอยู่ในก้นนะครับวิธีแก้มันอีหลีนะครับพี่น้องครับครับ ครับมามันต้องเริ่มแต่ทางเขามันผิดแล้วครับ มันถือบ่ล่ะฮะเออโอ้เออ ต้องเริ่มจากทางทางเขามันครับ เอ่อ เวลาเฮาเกี่ยวนะครับพี่น้องครับ คันแม่นเฮา เฮาสิแก้อีหลีมันก็ต้องเบิ่งที่ตัวตัวเกี่ยวดัน แต่ว่าเฮาสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนนะครับ เอาลักษณะการเกี่ยวของเฮาเนาะ การเกี่ยวเฮาเฮา พยายามให้กินไปเรื่อยๆนะครับ กินไปเรื่อยๆก่อน อย่าย่านฟ้าวดันเขาแห้งนะครับ ให้มันกินไปเรื่อยๆให้มันคอยทยอยกินเข้ามานะครับ พยายามให้เฟืองสม่ำเสมอนะครับ พอเฮาเกี่ยวไปแล้วนะครับ เฮาเฮาเฮาเกี่ยวแบบลักษณะที่ผมว่าแบบนี้ไปแล้วล่ะ มันก็ยังเป็นก้อนอยู่เฮาต้องมาเบิ่งที่ตู้นวดเฮาแล้วครับบัดเทื่อนี้ อืม ตู้นวดเฮาอัน เป็นในพวกนิ้วพวกหยังมันบ่นะครับนิ้วมันยาวบ่หรือเฮาไปตัดนิ้วแนวใดนะครับพี่น้องครับ เฮาก็ต้องมาไล่เบิ่งบัดนี้ เอ่อพอมา ตัดนิ้ว เอ่อคลิปตัดนิ้วนี่ผมก็เฮ็ดไว้อยู่เด้ เป็นตัวเบา บางเทื่อนี่พอ ตัดนิ้วมันแล้วนะครับเฮาก็มาเบิ่งเอ่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้องศาของตัวนี้มัน มันมันห่างบ่นะครับห่างจากตัวนี้นะบ่นะครับเพราะว่าเฟืองมันสิออกมาส่องนี้นะครับถ้ามันน้อยเกินไปนี่ให้ เฮาก็ขยายออกนะครับขยับออกก่อน มันบ่ทันลงกลางร่องก็บ่เป็นหยัง ก็เฮาเฮาเฮาทดลองเบิ่งก่อนซะก่อนนะครับ เอ่อถ้าเกิดมันบ่มีแผ่นบังคับเฟืองนี่มันมันมันสิคาบ่ อืมลองเอาออกเบิ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วไปเกี่ยวเบิ่ง ถ้าเกิดเอ่อมันมันบ่คานะครับมันมันเริ่มเป็นปกติเนี่ยเฮาจังค่อยมาเฮ็ดตัวนี้ใหม่ เฮ็ดให้มันขยายใหญ่กว่าเก่าแล้วเฮาจังค่อยมาดัดดัด อันองศาของทิศทางของเฟืองที่หลังก็ได้ นะครับ ปัญหานี่ มันผมก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่ามันก็ต้องทดลองกันไปนะครับจะแนะนำ แนวทางมันซื่อๆนะครับ เริ่มจากการเกี่ยวนะครับการเกี่ยว เฮาเฮาอย่าอย่าดันอย่าดันคอยกินไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อมันเป็นช่วงทดลอง เฮาคอยกินไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มีคนเบิ่งข้างหลังนำว่าเฟืองนี่มันออกสม่ำเสมอกันบ่นะครับ มันเรียงตัวกันมาบ่มันเป็นก้อนเป็นก้อนบ่นะครับ อืมพอมันพอมันบ่เป็นก้อนแล้วเฮาก็จะค่อยเอ่อ เอ่อสมมติว่าเฮาเฮากินแบบสม่ำเสมอแล้วเนาะ เวลาเฮาเกี่ยวเนี่ยมันก็ยังเป็นก้อนอยู่เฮาก็ต้องมาไล่เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไล่เบิ่ง พวกตู้นวดครับโซ่ข้อนี่มันมันเกี่ยวกันหมดเด้พี่น้องเด้ อืม บ่แม่นมันบ่เกี่ยวเด้ครับมันเกี่ยวกันหมดเด้อเพราะว่า เฟืองเฟืองไปทางใดมันมันสิเกี่ยวกับทางนั้นหมดนั่นแหละครับ มองที่เฟืองมันบ่ไปมันจังบ่เกี่ยวนะครับ ก็ไล่เบิ่งไปหาตู้นวดนะครับ นิ้วที่เฮาตัดนี่มัน บางเทื่อนิ้วมันสั้นเกินไปนะครับมันก็ บ่มีกำลังสิสิส่งเฟืองออกมามันมันมันก็ มันก็มีผลเทือนนะครับ อ่าแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งก็ปัญหาแค้น อืมเวลาเกี่ยวไปแล้วมันมันแค้นนะครับ อ่าตอบสองปัญหามื้อนี้ มันแค้นนะมันมันเฮ็ดจังได๋สิแก้แนวใดนะครับ มันแค้นนะมันก็ต้องเริ่มจาก จากปากมันคือเอาล่ะครับพี่น้องครับนี่ เอ่อเกี่ยว เกี่ยวนี่เอาไว้ที่หลังเพราะว่าซื้อมาแล้วนะครับปัญหามันให้ยาท่านฝ่าเป็นมองถึง ปัญหาเพราะว่าปัญหามันก็รวมๆกันหมดนะครับ เริ่มจากใบมีดกับหัวจรวดเลยครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดใบมีดกับหัวจรวดนี่มัน มันบ่มันตัดเข่าขาดบ่ดีนะครับ เออตัวขาดก็ขาดตัวที่มันยังดึงอยู่ก็มีนะครับ มันหลายต้นที่มันดึงไว้หลายต้นที่มันขาดบางเทื่อ มันมันบ่ขาดหมดนะนะเวลา เกี่ยวมันสิดันมันสิหยังเข้าไปนะมันก็เฮ็ดให้มีกำลังดึงนำ เออกำลัง ของเกี่ยวก็มีกำลังที่ว่ามันดึงจากต้นเขาที่มันบ่ขาดก็มีนะครับ บางเทื่อนี่มันก็เลยเฮ็ดให้โอกาสที่มันสิแค้นนี่มันก็ สูงเลยแหละครับอืมนี่เริ่มจากใบมีดนะครับ ใบมีดกับเอ่อ หัวจรวด บางเทื่อนิ้วนะครับนิ้วนิ้วนิ้วนี่ถ้าเกิดมันเคลียร์เคลียร์เขาบ่ได้บ่เลิกนี่มันก็มีโอกาสแค้นนี่คือเก่าแหละครับพี่น้อง อืม เพราะว่าเขานี่มันเคลียร์เข้ามาแล้วมันก็เป็นกองเป็นกองเป็นกอง มันมันบ่เข้ามาหาเกี่ยวมันก็บ่ไหลมันทากันซะก่อน มันเกี่ยวเคลื่อนกับอันนี้อัน อันดากเคลื่อนเลยครับนี่ มันมันเกี่ยวกันไปหมดนั่นแหละครับ ยาวแน่นแฮงเด้อพ่อใหญ่เด้อมันฟิต เออมันมันฟิตแฮงเลย เราต้องเริ่มจากเอ่อซะก่อนนะครับนี่ จาก หัวจรวดแล้วก็นิ้วนิ้วนะครับแล้วก็ใบมีดนะครับปัญหามันเขียน บัดเทื่อนี่นะครับ เฮาเฮ็ดตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เฮามาเบิ่งที่บันไดเฮาเด้อพี่น้องบันไดโซ่ พวกนี้มันย่อนหรือบ่มันย่อนแห้งเกินไปมันก็เฮ็ดให้มันมันบ่มีกำลังนะครับ บัดเทื่อนี่ก็สายพานหัวเกี่ยวนะครับตึงครับตึงเข้าไปนะครับ คันมันบ่ตึงมันก็บ่มีกำลังอันนี้ ที่สิไปดึงเอ่อต้นเขาที่มัน มันหนาๆนะครับ ขึ้นมาได้มันก็เฮ็ดให้มันแข็งนะครับ เออแล้วก็บันไดนะครับบันได บันไดหมด บันไดหมดมัน มันมันอันนี้บ่ถึงมันมันไปก่อต้นเขาที่เฮาเกี่ยวขึ้นมาบ่ถึงนะครับจากจากเกี่ยวตัวนี้นะครับ มันไปก่อบ่ถึงมันก็เฮ็ดให้มันเขามันมาคามันก็แค้นได้คือกันนะครับ นี่ปัญหานี่ก็คือเฮาก็ต้องแก้ที่ใบมีดกับหัวจรวดกับตั้งนิ้วให้มันเคลียร์ให้ถึงนะครับ เออแล้วก็ แล้วก็บันไดนะครับแล้วก็ตึงโซ่เอ่อตึงสายพาน สายพาน เอ่อตู้นวดสายพานพัดลมมันนี่แหละครับตึงให้หมดนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกันหมดนะครับ พวกโซ่พวกอิหยังต่างๆนะครับนี่ โซ่ มันมันเป็นตัวทรงกำลังทั้งหมดนะครับ มันสิร่วมกันหมดเป็นได้ไหมแล้วหรอบ่ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ คันบ่เข้าใจก็จังค่อยโทรมาถามโทรมาตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนก็เว้นชายน้อยก็เกี่ยวเขาครับ จะบ่มีเวลารับโทรศัพท์พี่น้อง นะครับต้องขออภัยพี่น้องไว้แน่ก็แล้วกันครับ เกี่ยวเขา ก็ บ่มีเวลารับนะครับบางเทื่อก็บ่ได้ยิน บางเทื่อได้ยินก็บ่ได้รับนะครับ อาคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอเกี่ยวเขาสักกันครับ